อ้าว ห้องลับตรงนี้เปิดยังไงนะฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะฮะ กลับมาพบกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าวันนี้ห้องลับใต้หอนาฬิกาใน map Silent Hill เขาเปิดกันยังไงนะครับ ครับก็ต้องบอกนะฮะว่า DLC Silent Hill ที่ผ่านมาเนี่ยใน map ของเขามีห้องลับซ่อนอยู่ด้วยนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามีวิธีที่จะไปเปิดห้องลับนั้นกันครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยฮะ เข้าเกมมาแล้วนะฮะ และเราก็อยู่กันใน map Silent Hill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าวิธีการปลดล็อกห้องลับเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆ ปั่นไฟให้ครบตามเงื่อนไขที่เขาขอก็พอครับ แล้วเงื่อนไขที่เขาขอคืออะไรนะครับ เงื่อนไขที่เขาของ่ายมากเลยครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยปั่นไฟในห้องเคมี กับปั่นไฟในห้องดนตรี เพียงแค่นี้นะครับ ห้องลับก็จะเปิดออกครับ ฟังแค่นี้เป็นยังไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ แต่อย่าลืมนะครับว่าเครื่องปั่นไฟเนี่ยมันจะเกิดแบบ random นะครับหรือแบบสุ่มนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเล่น map Silent Hill เนี่ยอาจจะไม่เจอเครื่องปั่นไฟในห้องดนตรีก็เป็นได้นะฮะ หรือบางทีเราอาจจะไม่เจอเครื่องปั่นไฟในห้องเคมีก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นนะฮะขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเริ่มเกมมาแล้วปรากฏว่าตัวเองอยู่ใน map Silent Hill นะครับ ให้รีบไปเช็คดูก่อนเลยนะฮะว่าในห้องดนตรีกับห้องเคมีเนี่ยมีเครื่องปั่นไฟอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมีเครื่องปั่นไฟอยู่ก็หวานหมูแล้วครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะทำ quest นี้ได้แล้วครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเงื่อนไขข้อที่ 1 ดวงล้วนๆเลยนะครับว่าจะมีเครื่องปั่นไฟในทั้ง 2 ห้องนี้หรือเปล่านะครับ ส่วนเงื่อนไขข้อที่ 2 ก็ง่ายนิดเดียวครับ ขอแค่เพื่อนๆปั่นไฟทั้ง 2 ห้องนี้ให้สำเร็จนะครับยังไงก็ได้นะฮะแล้วหลังจากนั้นไปเปิดประตูทางออกนะครับ ห้องลับก็จะโผล่ออกมาครับ นี่นะครับหลังจากที่เราปั่นไฟครบทั้ง 2 เครื่องนะครับ ให้ไปเปิดประตูทางออกนะฮะหลังจากนั้นให้วิ่งไปเช็คที่ใต้หอนาฬิกานะครับ ก็จะพบว่าห้องลับได้ถูกเปิดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับส่วนในห้องลับเนี่ยเขาไม่ได้เปิดสวยๆอย่างเดียวนะครับ ภายในห้องลับก็จะมีหีบตั้งอยู่นะฮะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะไปเปิดหีบเพื่อเอาไอเทมแล้วก็หนีออกจาก map ไปได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ เล่นแล้วไปโผล่ใน map Silent Hill ก็อย่าลืมลองทำดูนะครับ ถ้าเกิดครบเงื่อนไขทั้ง 2 ข้อนี้นะฮะ ส่วนไอเทมที่ได้จากกล่องนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นไอเทมทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ไอเทมพิเศษอะไรนะฮะ quest นี้ก็เลยเหมือนทำเล่นๆสนุกๆนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะฮะ ส่วนยังไงก็ตามนะครับ วันนี้ผมต้องขอจบการรีวิว ห้องลับใต้หอนาฬิกาที่ map Silent Hill ไว้เพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ถ้าผมมีเทคนิคหรือทิปอะไรใหม่ๆนะครับ เรากลับมาเจอกันแน่นอนนะครับใน Dead by Daylight ครับ ส่วนยังไงวันนี้ สวัสดีครับ